ทำไมหลังจากปลูกอะโวคาโดแล้วจะต้องฉีดพ่นสีทาบ้าน สวัสดีครับ ผมท็อปอิสราเอล แรงงานไทยในอิสราเอล วันนี้ผมจะพามาดู การฉีดพ่นสเปรย์หรือพ่นสีทาบ้านนะครับ ซึ่งหลังจากปลูกอะโวคาโดเสร็จแล้วทำไมจะต้องฉีดพ่นสีทาบ้าน ซึ่งสีที่ใช้จะเป็นสีทาภายในนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนเริ่มจากการปลูกแรกๆนะครับ หลังจากที่เรายกร่องเสร็จแล้ว แล้วก็เดินสายยางสายน้ำเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเริ่มวางเบี้ยต้นอะโวคาโดไว้ตามจุด ที่จะขุดหลุมลงไปนะครับ ซึ่งนี่ก็จะเป็นนักศึกษาฟิลิปปินส์เรากำลังทางการปลูก เอาลงไปในหลุม พยายามอย่าให้เบี้ยต่ำกว่าดินมากนะครับ เพื่อเวลาน้ำรดน้ำลงไปแล้ว น้ำจะได้ไม่ขัง ถ้าเกิดน้ำขัง ก็จะทำให้เบี้ยตายครับ หลังจากปลูกเสร็จแล้วก็ต้องใช้ไม้มาตอกลงนะครับ เพื่อที่เป็นเสายึด นี่ครับ สีทาบ้าน สีทาภายใน ผสมกับน้ำ อันนี้ถัง 500 ลิตร จะใช้สีทาบ้านทั้งหมด 8 ถังนะครับ เป็นสีใช้ภายในนะครับ แทบจะไม่มีกลิ่นเลยครับ ซึ่งในการใช้สีนี้จะเอาไว้ใช้ป้องกันแมลงหรือศัตรูพืชเล็กๆนะครับ แล้วก็เชื้อราต่างๆ เพื่อที่จะไม่ให้มากัดกินต้นอะโวคาโดเล็กครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นต้นเล็กๆ เริ่มต้น น้ำก็เริ่มหยอดลงไปแล้วครับ ปลูก พื้นที่ตรงนี้ประมาณน่าจะ 50 ไร่ได้ครับ แล้วก็ต้นอะโวคาโดประมาณ 300 กว่าต้น อากาศร้อนมากเลยครับ ฟิลิปปินส์เริ่มทำการปลูก ช่วงนี้ช่วงเช้าเวลา 9 นาฬิกานะครับ ปลูกเสร็จก่อนเที่ยง ใช้คนงานประมาณ 10-15 คนครับ รวมกับผมด้วยนะครับ เป็นคนไทย เราก็จะปลูก เสร็จแล้วก็จะใช้ปุ๋ยหยอดลงไปบริเวณโคนลำต้น แต่ไม่เยอะมากนะครับ เป็นปุ๋ยเคมี เพื่อที่จะเลี้ยงให้สารอาหารลำต้น นี่ครับ ปลูกแล้วก็ใช้ดินถมเกลี่ยให้สายยางน้ำอยู่ใกล้ๆกับต้นอะโวคาโดนะครับ เพื่อที่น้ำจะได้เลี้ยงลำต้นได้ครับผมสำหรับการพ่นสีนะครับ ก็เพื่อป้องกันเชื้อราแมลงต่างๆที่จะมากัดกินต้นอะโวคาโด ฝากกดไลค์กดติดตามท็อปอิสราเอลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ